ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Good morning นะคะ สวัสดีนะคะพบกับช่อง Amy Channel เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำตามสัญญานะคะพี่น้องคะที่เคยพูดไว้ว่าน้องเอมนะจะไปปลอมตัวเป็นนักศึกษาเพื่อไปหาเพื่อนที่วิทยาลัยเก่านะคะ โอเคค่ะว่าจะโดนจับได้หรือเปล่านะคะ แล้วก็เราก็จะไปหาเพื่อนอันเนาะพี่น้องคะมาดูว่าเพื่อนเราจะเป็นหน้าตายังไง แล้วก็จะมีท่าทียังไงเวลาที่เราไปหาเนาะแล้วก็แบบว่าเราจะไปสอบถามเรื่องความงกของน้องเอ็มในสมัยเรียนว่าเป็นจังใดนะคะพี่น้องคะงกระดับขั้นไหนนะคะพี่น้องแล้ววันนี้นะคะ เราก็จะไปดูบรรยากาศภายในรอบๆของวิทยาลัยการอาชีพเลิงนกทาแล้วก็ว่า The Gangs ของน้องเอ็มนะคะ มีใครบ้างแล้วก็ชื่อว่ายังไงกันบ้างนะคะ พี่น้องคะ แล้วก็ใครที่กำลังชมคลิปนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้านะคะ อยู่ที่บ้านนะคะ นี่ อันนี้ก็อยู่หน้าบ้านเลยนะคะ <laughs> บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้ก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ขอตัวไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็แต่งตัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือจะเป็นแบบ หน้าตาการแต่งตัว นะคะทุกคน เป็นลุคการแต่งหน้าแบบ everyday every ใจนะคะบล็อกตาสีส้มแบบอ่อนๆ แล้วก็ทาปากสีส้ม แล้วก็แบบมีจิกตานิดนึงนะคะ แบบเขียนไฟนิดนึงเพื่อเพิ่มแบบความเป็นเสน่ห์ในตัวนะพี่น้องคะ อันนี้ อาจจะแบบว่าไม่ใช่ทริคแบบที่เป็นทางการเท่าไหร่ แต่ว่าเป็นทริคส่วนตัวของเราเองนะคะ รู้สึกว่าแบบถ้าเรามีไฝตรงตาแบบนี้ เราจะมองผู้ชายแบบเฮ้ยมันก็ดูแบบมั่นใจแล้วแบบว่า เวลาเรามีไฝตรงเนี้ย มันจะเหมือนแบบเป็นคนมีเสน่ห์พี่น้องคะอันนี้คือ โดยความคิดส่วนตัวของเราเองนะคะ นี่ก็จะเป็นการแต่งตัวไปวิไลนะคะ พี่น้องคะปกติ เสื้อพละนะคะ จะเป็นสีฟ้าๆแต่ว่าอันนี้คือเสื้อพละรุ่นเก่าตั้งแต่หลายปีที่แล้วตั้งแต่รุ่น เอื่อยหนูเรียนในสินเนาะค่ะเนาะนี่ก็จะมีกระเป๋าแบบกุ๊บกิ๊บกุ๊บเก๋นะคะ ก็จะมีสมุดหนึ่งใบโอ้ยสมุดหนึ่งเล่ม แล้วก็ปากกาหนึ่งแท่งแล้วก็กระเป๋าเงินกับลิปสติก แป้งอะไรประมาณนี้นะคะพี่น้องคะกระตัดสายของผู้หญิงเนาะผู้หญิงใสๆผู้หญิงเก๋ๆนะคะพี่น้องคะก่อนที่จะไปวิไลนะคะเนาะก่อนอื่นเราคือต้องกินข้าวเช้าก่อนนะคะเพราะว่าข้าวเช้าเป็นข้าวที่สำคัญมากๆ เพื่อจะให้เราแบบว่ามีพลังในการทำงานในการแบบว่าเอาพลังงานไปใช้ต่อนะคะพี่น้องคะเขาก็ต้องไปกินข้าวเนาะพี่น้องคะวันนี้เราก็จะไปเรียนหนังสือนะคะ โอ๊ยตื่นเต้นเด็กกลับไปเรียนอีกเทือนึงแล้วนะคะ เป็นสาวแบบอ้อๆใสๆนะคะ
มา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  มามา เสียตีซะเนาะเสียตีซะเนาะ
โอเคค่ะก่อนจะไปวิไลเขาก็จะมากินข้าวกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ วันนี้กินข้าวกับแกงหน่อไม้นะคะก็ปิ้งไก่กับตำบักทั่วนะคะ ก่อนจะไปวิไล ขอเงินหน่อยนะคะ <laughs> ล้อเล่นนะคะ กินข้าวกันด้วยพี่น้องค่ะแล้วไปเจอกันที่วิไลนะคะ โอเคค่ะ ก่อนที่จะไปชมคลิปต่อนะคะพี่น้องค่ะ วันนี้นะคะน้องเอ็มก็มีเกมดีๆมานำเสนอนะคะ เหมือนเดิมนะคะพี่น้องค่ะ ขอร้องอย่าเพิ่งกดออกนะคะ <laughs> โอเคค่ะ จะเป็นเกมอะไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเห็นบ่ล่ะค่ะว่ามันเล่นง่ายแล้วก็ได้เงินนะคะพี่น้องค่ะผู้ใดที่สนใจอยากเล่นนะคะ ก็อย่าลืม add ไปที่ @9scg นะคะ @9scg เหมือนเดิมนะคะพี่น้องค่ะสำหรับสมาชิกใหม่ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ สมัครใหม่ user ทุก user นะคะ ได้รับโบนัส 20%นะคะพี่น้องค่ะแล้วก็เขายังมีระบบ True Money Wallet ด้วยนะสะดวกสบายสำหรับคนที่ไม่มีบัญชีธนาคารนะคะ โอเคค่ะ ไปชมคลิปต่อกันเลยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงวิทยาลัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงจอดรถนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของโรงจอดรถวิทยาลัยการอาชีพเริงนกทานะคะ ตอนนี้คือมาเหาะแล้วนะคะ เพื่อนๆก็รออยู่ในห้องสมุดนะคะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะไปหาเพื่อนๆกันเลยเนาะ ก็ต้องใส่แมสก่อนนะคะ กลัวคนจำได้พี่น้อง แล้วเขาจะว่าอุ้ยเถ่าแล้วก็ยังมาเรียนอีก โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เข้าห้องเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เราก็มาปลอมตัวเป็นเด็กหลังห้องนะคะ ตอนนี้ นี่ก็ขาวนะคะพี่น้องครูมาแล้วค่ะทุกคน ครูคนนี้เป็นคุณครูที่น้องเอ็มเคยเรียนด้วยอยู่นะคะ ก็ โหดอยู่นะ <laughs> เดี๋ยว สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนั่งหลบๆก่อน นั่งหลบๆก่อน ดูเพื่อนนะคะ นางเฮ็ดงานอยู่สูครูสั่งงานไปก็เฮ็ด <laughs> มันเป็น step นะคะมันเป็น step ในการเรียนนะคะพี่น้องคะแบบว่าครูสั่งไปงานไปแล้วเราถ้าเราทำไม่เสร็จเราก็มาทำต่อที่โรงเรียนนะคะพี่น้องเราไม่ได้มาลอกเพื่อนนะคะ แต่ว่าเรามาแบบว่าแบบปรึกษาหารือกันแล้วก็ทำช่วยกันพี่น้องคะอย่าเอินมาหลอกนะคะ มันดูไม่ดี <laughs> นี่ก็คือห้องเรียนเป็นที่เรียบร้อยบรรยากาศในห้องเรียนก็จะเป็นประมาณ นะคะทุกคน เดี๋ยวรอเพื่อนเรียนเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเลาะกัน เย้ ตอนนี้ก็เลิกเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะวันนี้ ได้ยินข่าวว่าครูแผนกในภาคเช้านะคะ คือเรียนจบไปแล้วแต่ว่าในภาคบ่ายนะคะ คุณครูไม่อยู่นะคะ ตอนนี้ก็กำลังสิหาหม่องไปเนาะ บรรยากาศก็จะร่มรื่นมากเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าแบบมุมนั่งเล่นแล้วก็แบบมุมประจำนะคะ แต่ก่อนก็คือห่อข้าวมาแล้วก็จะมานั่งกินตรงนี้กับเพื่อนๆเนาะ ที่ไปใส่ต่อสัว ไปใส่ต่ออ่ะไปไหนกันอ่ะ ไปกินเนื้อย่างเหรออุ๊ย <laughs> ยายนี่เพลงจมอย่างเนื้อย่างแต่หมู่บ้านเด้ บ่มีหม่องไปอ่ะ นั่นอีหยนกับสิพากันไปหาผู้บ่าวสู่ วินนี่จะไปไหนอ่ะ อ๋อ วันนี้ก็คือแบบว่า จะสิไปใส่นอมูกับเลิกเรียนแล้วไหมน้องเอมก็คงจะแบบว่า คงจะได้แบบหาที่ไปแล้วก็แบบ คงน่าจะแบบกลับบ้านนะคะถ้าไม่มีที่ไปนะคะทุกคนค่ะเพราะว่าแบบมูเลิกเรียนแล้วเอาที่จริงไม่เรียนต่อผักบ่ายนะคะแต่ว่ามูเลิกเรียนแล้วพี่น้องค่ะ แบบว่าว่างตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายสามมาสินะแล้วค่อยเรียนต่อถึง2 ทุ่มประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าคือมูเลิกเรียนแล้วพี่น้อง เพื่อนนะคะอันทั้งหลังกับมูอันนี้ก็มูเพื่อนกัน ใช่ไหม มุมนั้นนะคะก็จะเป็นมุมของแบบว่าอุ้ยผู้ชายกลุ่มปิบนั่งเล่นนะคะอุ้ย คุณดีพี่น้องเห็นบออุ้ย ปกติก็จะแบบว่าถ้าบ่มีข่าวบ้างถ้าครู่บสอนเสร็จนะคะมีข่าวบ้างก็จะมานั่งเล่นอยู่ศาลานะคะ น่ารักมาก เด็กหน่อยไม่ได้คนตาหักตาหัก โอเคค่ะพี่น้องคะสรุปแล้วก็คือเพื่อนเพื่อนนะคะชวนไปเล่นที่นานะคะไปเล่นอยู่ทงหน้าช่วงบรรยากาศแบบเฮ้ยนั่งจิบแบบกินข้าวเบาๆนะคะหน่อยก็เริ่มมาซื้อของนะคะซื้อแบบกับข้าวเซเว่นแล้วก็ซื้อน้ำแข็งซื้ออะไรไปนะคะไปดื่มกันนิดนึงนะคะก็คือไม่ใช่ดื่มแอลกอฮอล์นะคะแต่ว่าดื่มเป็นแบบโออิชินี่นะคะนี่เห็นบอสซื้อไว้แล้วนะคะในกระเป๋าโอเคค่ะพี่น้องคะเราก็จะไปเจอกันอยู่หน้ามูกันเลยนะคะ มาถึงแล้วนะคะตอนนี้ก็มาฮอตแล้วนะคะพี่น้องคะบรรยากาศก็จะเป็นบรรยากาศแบบข้างหลังก็คือเป็นเล้าไก่แล้วค่ะแล้วก็อันนี้ก็เป็นหน้าเป็นบ้านเป็นนาแบบว่าแบบ เป็นห้องอยู่ทงหน้าไก่ขายกับบ้านของเอมมันละค่ะแต่ว่าแบบว่าก็แบบไม่ค่อยมีคนมาอยู่กันสิมาอยู่แต่ช่วงทำนาสินะคุณนะ บรรยากาศข้าวเหลืองทองนะคะ มาฮอตดูแล้วล่ะค่ะแต่ว่ากินหิวหะหิวหลายก็เลยว่า กินจนลืมทายนะคะ นี่โอ้ย ขออนุญาตจ้ำ KFC ปลอมนะคะซื้อมาแต่เซเว่น กินเพราะแบบแก้ขัดไง อยาก KFC มาหลายมื้อแล้ว อร่อยมาก กินข้าวอยู่ปลาแสบแห้ง บรรยากาศแบบว่า บรรยากาศแบบลมเย็นๆนะคะ แล้วก็กินข้าว อร่อยมากๆเลย ทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็ถึงบ้านไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ให้เบิ่งบรรยากาศนั่นแหละค่ะพี่น้องคะกะเป็นไปตามนั้นเลยนะคะ บรรยากาศตอนสมัยเรียนนะคะก็จะเป็นประมาณนั้นยามบ่มีคาบเรียนจังซี่นะยามเวลาที่เราไม่มีคาบเรียนนะคะเฮาก็สิหาหม่องไปแบบว่าแบบไปพักพิงนะคะเนาะไปพักพิงไปกินข้าวซื้อข้าวไปกินด้วยกันแบบว่าห่อข้าวมากินแล้วก็ไปกินด้วยกันซื้อข้าวมาแล้วก็ห่อข้าวไปแล้วก็ไปกินนำกันแบบว่าแบบแชร์กันจังซี่นะค่ะกับข้าวมันจะได้ประหยัดประหยัดนะคะพี่น้องคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบว่ามันบ่มีคาบเรียนนะคะ ที่ไปแบบนั้นได้ก็คือมันไม่มีคาบเรียนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเพื่อนก็ทยอยกันกลับบ้านหมดแล้วเพราะว่าตอนบ่ายนี้คือคุณครูไม่ว่างนะคะ คุณครูติดธุระนะคะ พี่น้องโอเคค่ะกลับประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องก็เป็นประมาณนี้นะคะ แต่ว่าก็บ่ได้แบบว่า จะพูดเลยว่าตอนเรียนนี่คือไม่เคยเสเพลบ่เคยแบบว่าแบบไม่เคยหลบเรียนนะคะ นอกจากซะแบบว่าคาบที่คุณครูไม่อยู่แล้วแบบว่า เราสั่งงานไว้เฮ็ดงานแล้วก็จังไปจังซี่นะเพราะว่าแบบถึงเราจะไปเลาะไปเที่ยวได้ แต่ว่างานเราก็ต้องเสร็จ บางทีพูดตรงๆนะคะ บางที่ที่แบบว่าแบบที่แบบอยากออกไปมากๆกันสินะก็คือของานครูเฮ็ดนะคะ บางทีหนูอะต้องมีงานไปเต้นตองสินะหนูก็จะไปของานคุณครูคุณครูคะหนูของานเฮ็ดก่อนเลยค่ะเพราะว่ามื้อแลงนี่หนูมีงานเต้นมันอยู่ไกลหนูก็สิไปของานครูเฮ็ดซึ่งคุณครูก็เมตตานะคะ คุณครูก็ใจดีแฮงคุณครูเพิ่นก็เมตตานะคะเพราะว่าคุณครูในแผนกวิไลเนี่ยเขาจะรู้ว่าหนูนี่เป็นคนแบบว่า เรียนไปนำหาเงินไปนำเขาก็สิเข้าใจว่าหนูนี่สิไปเต้นไปอีหยังสิเพิ่นก็บ่ได้ห้ามนะคะ แล้วเพิ่นก็ไม่ได้ว่าเพิ่นก็สนับสนุนอยู่ เพิ่นก็ให้งานมาเฮ็ดนะคะ พี่น้องค่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ยังไม่ได้สอบถามเพื่อนๆเลยว่าความงกของเอมนี่ระดับไหนนะคะ รอชมคลิปหน้าแล้วกันนะคะถ่ายได้ทายก็มูอีกเด้อแต่ว่าจะบอกเลยว่า ความงกของเอมนี่คือ แบบสุดฤทธิ์ใครที่ว่างกแล้ว จ้ะเจ้าแม่แห่งความงกมาเบิ่งน้องเอมนะคะ พี่น้องคะแต่ใดๆก็คือ ถ้าเราไม่งกเราก็จะไม่มีเงินเก็บแล้วก็เราจะไม่มีเงินนะคะ แต่ว่าคืออยากให้ทุกคนนะคะ ช่วงนี้ก็คือเก็บเงินไปไว้ไปก่อนเพราะว่าเศรษฐกิจช่วงนี้ก็คือแบบว่ามันไม่แน่นอนเนาะมันบ่แน่นอนว่าอิหยังจะเกิดขึ้นกับเศรษฐกิจกับเมืองไทยตอนนี้นะคะ โอเคค่ะพี่น้องคะเบิ่งคลิปนี้จบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามช่อง AEMMY CHANNEL นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามช่องทุกคนในทีมงาน แล้วก็ช่องพี่นัตตี้สีอีสานนะคะ แล้วก็อย่าลืม สนับสนุนโฆษณาโดยการดูโฆษณาจนจบนะคะ ให้อายเขามีเงินไปเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงยายเลี้ยงแฟนเขานะคะ โอเคค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ